ปัญหาต่อไปเป็นปัญหาการคิดโบนัสของพนักงานขายนะครับ ซึ่ง จะนำยอดขายรายเดือนมาคิดเป็นโบนัสนะครับ จ่ายให้กับพนักงานเพิ่มเติมจากเงินเดือนนะครับ โดยอัตราโบนัสเนี่ยนะครับ จะคิดเป็นอัตราก้าวหน้านะครับ กล่าวคือถ้าสมมติผู้ใดที่มียอดขายน้อยๆนะครับ ก็จะคิดในอัตราภาษีน้อยนะครับ ส่วนถ้า ผู้ใดที่มียอดขายมากนะครับ ส่วนที่เป็นยอดขายมากเนี่ย ก็จะนำมาคิดเป็นอัตราภาษีที่เยอะกว่านะครับ จะโจทย์นะครับจะกำหนดว่าถ้าสมมุติว่ายอดขายส่วนที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งหมื่น นะครับ คือน้อยมากนะครับ น้อยกว่า หนึ่งหมื่น คิดโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาส่วนยอดขายที่มากกว่า หนึ่งหมื่น ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่ง ถึง ห้าหมื่น จะคิด โบนัสสูงขึ้นคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเงินที่มากกว่า ห้าหมื่น ก็คือ ห้าหมื่นหนึ่ง ถึง หนึ่งแสน จะคิดโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้ามากกว่า หนึ่งแสน นะครับ ก็คิดโบนัส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สถานการณ์สมมุติ ถ้าหากพนักงานคนหนึ่งมียอดขาย เจ็ดหมื่น บาท จะมีการคิดรายได้ดังนี้นะครับ โดยที่จะเอายอดขายนี่นะครับ มาคิดเป็นโบนัสนะครับ ในอัตราก้าวหน้าที่กำหนดไว้ข้างต้นนะครับ อ่ะ ยอดขายส่วนแรกนะครับ ยอดขายส่วนที่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น จะนำมาคิดโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยอดเกินจากช่วงก่อนหน้าก็คือทั้งหมดเลยก็คือ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ นำมาคิดได้เพียง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นเงิน หนึ่ง บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท นะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่น เอา หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมาคิดโบนัสนะครับ ก็เป็น ห้า ส่วนร้อยคูณ หนึ่งหมื่น ได้ ห้าร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีเงินที่ เหลือไปคิดในส่วน ต่อไปนะครับ หกหมื่น บาทนะครับ จากช่องนี้นะครับ เราคิดไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะมีเงินที่เหลือไปคิดในส่วนต่อไป หกหมื่น บาทนะครับ เงินในส่วนต่อไปนะครับ เป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่ง ถึง ห้าหมื่น นะครับ นำมาคิดโบนัส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงนี้นะครับ คิดเป็นเงิน สี่หมื่น บาทนะครับ ก็จะเหลือไปคิดในส่วนต่อไป สองหมื่น บาทนะครับ อ่ะ เอาเงิน สี่หมื่น บาทนี้มาคิดโบนัสนะครับ คิดเป็น เจ็ดส่วนร้อยคูณ สี่หมื่น นะครับ ได้เป็น สองพันแปดร้อย นะครับ เงินส่วนต่อไปนะครับ ห้าหมื่นหนึ่ง ถึง หนึ่งแสน นะครับ คิดโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่เราบอกไปแล้วนะครับ ส่วนที่เกินจากส่วนก่อนหน้านะครับ คิดเป็น สองหมื่น บาทนะครับ นำมาคิดโบนัส ได้ว่า สิบ หาร หนึ่งร้อย คูณ สองหมื่น นะครับ ก็คือ สองพัน บาทนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ รวมกันแล้วได้ เจ็ดหมื่น บาทเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นจะไม่มีเงินไปคิดในส่วนถัดไปนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนำโบนัสทั้งหมดมารวมกันนะครับ นำโบนัสทั้งหมดมารวมกัน จะได้เป็น ห้าพันสามร้อย บาทนะครับ เมื่อเราเข้าใจปัญหาแล้วนะครับ นำเราก็สามารถมาระบุเป็นตารางวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหาได้แล้วนะครับ โดยที่ข้อมูลนำออกก็คือรายได้นั่นเองนะครับ ซึ่งคิดจาก เอายอดขายเนี่ยนะครับ ยอดขายมาบวกด้วยโบนัสนะครับ เอาสองตัวนี้รวมกันนะครับ ก็จะได้เป็นรายได้นั่นเองนะครับ ต่อมาข้อมูลนำเข้าก็คือยอดขายของพนักงานนะครับ มีเพียงอย่างเดียวเอง รายละเอียดของปัญหานะครับ ก็คือการเริ่มจากการคิดโบนัสก่อนนะครับ โดยที่เป็นขั้นบันได ยอดขายที่มากกว่า หนึ่งแสน คิดโบนัส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยอดขายตั้งแต่ ห้าหมื่นหนึ่ง ถึง หนึ่งแสน คิดโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ ยอดขาย หนึ่งหมื่นหนึ่ง ถึง ห้าหมื่น คิดโบนัส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และยอดขายส่วนที่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ต่ำกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คิดโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็พิมพ์โบนัสออกมานะครับ จากนั้นก็พิมพ์โบนัสออกมา เมื่อเรากำหนดเป็นตารางวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหาแล้วนะครับ เราก็สามารถนำมาเขียนเป็นผังงานเพื่ออธิบายการทำงานของโปรแกรมได้นะครับ เริ่มแรกนะครับก็คือเริ่มการทำงานเป็นรูปแคปซูลนะครับ ต่อจากนั้นก็กำหนดค่าโบนัสเป็นศูนย์ก่อนเพื่อรอรอการคำนวณต่อไปนะครับ อ่ะต่อมารับค่าเซลล์ก็คือรายได้จากพนักงานนะครับ อ่ะเอาค่าเซลล์ไปเก็บใน temp นะครับ เพราะว่าต่อไปนะครับ เราจะต้องเอาเซลล์เนี่ยไปหักเงินจากส่วนก่อนหน้าใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็เอาไปคิดเป็นโบนัสในส่วนในแต่ละส่วนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเซลล์เนี่ยจะต้องนำมาบวกกับโบนัส เพราะฉะนั้นเรายังคงต้องเก็บค่าเซลล์เอาไว้นะครับ ไปเปลี่ยนค่าเซลล์ไม่ได้นะครับ อ่ะ ต่อมา temp นี่นะครับ อ่า ถ้ายังไม่คุ้นเคยนะครับ temp เนี่ยมาจากคำว่า temporary นะครับ ทาง Computer เขาจะนิยมใช้เป็นตัวแปรกัน temporary นะครับ แปลว่าชั่วคราวนะครับ เก็บไว้ชั่วคราว ต่อไปนะครับนำ temp นะครับมาเปรียบเทียบว่ามากกว่า หนึ่งหมื่น หรือไม่ ถ้าใช่เนี่ยจะหมายความว่ายอดขายเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น แต่ถ้าเท็จเนี่ยหมายความว่ายอดขายเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ถ้าต่ำกว่า หนึ่งหมื่น เนี่ยหรือเท็จเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่าค่าโบนัสเนี่ยจะเท่ากับ ห้า หารร้อยคูณ temp นะครับ ส่วนถ้าเป็นจริงนะครับ เราจะรู้ทันทีว่าเงินที่จะได้จากโบนัสส่วนที่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น นะครับ ซึ่งคิดจาก ห้า ส่วนร้อยคูณ หนึ่งหมื่น นะครับ อ่ะศูนย์ตัดศูนย์ สองตัว ห้าคูณหนึ่งร้อยได้ห้าร้อยนะครับ นั่นคือจะรู้ทันทีว่าเงินที่จะ เงินที่ได้จากโบนัสส่วนที่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น เนี่ยคือห้าร้อยนำไปบวกเพิ่มในโบนัสนะครับและเก็บไว้ในตัวแปรชื่อโบนัสเช่นเดิมนะครับโบนัสตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปรที่เอาไว้รอเพิ่มค่าโบนัส ในระดับต่อๆไปนะครับ อ่ะหลังจากนั้นก็ ลดค่า temp นะครับเพราะเงินต้นเราจะถูกหักไปแล้ว หนึ่งหมื่น นะครับ ก็จะกลายเป็น temp ลบ หนึ่งหมื่น แล้วเอาไปเก็บในตัวแปรชื่อ temp นะครับ เสร็จแล้วนำมาเปรียบเทียบในขั้นถัดไปนะครับ จากที่เราคิดไปแล้วนะครับ ในช่วงที่สองเนี่ยครับความกว้างของชั้นนะครับมันกว้าง หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น นั่นคือมียอดเงินในช่วงนี้เพียงแค่ สี่หมื่น นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปรียบเทียบว่า temp เนี่ยยังมากกว่า สี่หมื่น หรือไม่นะครับ ถ้าเป็นเท็จเช่นเดิมแล้วก็ นั่นหมายความว่าเงินเนี่ยไม่ถึงแล้วเงินเนี่ยไม่ไม่เกินช่วงนี้นะครับแล้วก็รู้ทันทีเลยว่าโบนัสเนี่ยจะเท่ากับโบนัสบวก ส่วนที่เป็น ดอกเบี้ยเพิ่มนะครับ คือเจ็ดหารด้วยร้อยคูณ temp นะครับ ส่วนถ้าเป็นจริงนั่นหมายความว่า เงินเนี่ยมันมากกว่าช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ รู้ทันทีว่าเอาโบนัสเนี่ยไปบวกกับโบนัสจากช่วงนี้นั่นคือ เจ็ดหารร้อยคูณ มันกว้าง สี่หมื่น เพราะฉะนั้นคูณด้วย สี่หมื่น นะครับ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดก็ได้ สองพันแปดร้อย นะครับ โบนัสเท่ากับโบนัสบวก สองพันแปดร้อย นะครับเอา สองพันแปดร้อย ไปบวกเพิ่มในโบนัสและเก็บในตัวแปรชื่อโบนัสนะครับ หลังจากนั้นก็ลดเงินต้นเช่นเดิมนะครับเงิน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันกว้าง สี่หมื่น ครับเราก็ต้องเอา temp ลบด้วย สี่หมื่น แล้วเก็บในตัวแปร temp นะครับช่วงต่อไปเนี่ยมัน มากกว่า ห้าหมื่น นะครับก็คือ ห้าหมื่นหนึ่ง ถึง หนึ่งแสน นะครับเพราะฉะนั้นช่วงต่อไปเนี่ยกว้าง ห้าหมื่น นะครับ แล้วก็นำไปเปรียบเทียบว่าเงินต้นที่เหลือเนี่ยมันกว้าง ห้าหมื่น หรือไม่ ถ้ามันเท็จนั่นหมายความว่า มันหยุดในช่วงนี้แล้วนะครับก็คิดเป็น โบนัสบวกสิบหารร้อยคูณ temp แล้วก็ไปเก็บในตัวแปรชื่อโบนัสนะครับ แต่ถ้าเป็นจริงนั่นหมายความว่ามากกว่าช่วงนี้อีก เงินมีมากกว่าช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้น เช่นเดิม ก็ โบนัสบวกด้วยเงินโบนัสที่ได้จากช่วงนี้นั่นคือ สิบ หารร้อยคูณด้วย ช่วงนี้กว้าง ห้าหมื่น ก็เลยคูณด้วย ห้าหมื่น นะครับ อ่ะศูนย์ตัดศูนย์ อ่ะห้าร้อยคูณสิบได้ ห้าพัน นะครับ เพราะฉะนั้น โบนัสบวก ห้าพัน นะครับ แล้วก็เก็บในตัวแปรชื่อโบนัสนะครับ นั่นคือการบวกทบเพิ่มนั่นเองนะครับ อ่ะหลังจากนั้นก็ลดเงินต้นนะครับ temp เท่ากับ temp ลบ ห้าหมื่น เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย กว้าง ห้าหมื่น นะครับ เงินต้นส่วนที่เกินจากอันนี้มาคิดเป็นภาษี เอ้ยคิดเป็นดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็น สิบห้า หารด้วยร้อยคูณด้วย temp นะครับ แล้วก็ไปบวกเพิ่มในโบนัสนะครับ เสร็จแล้วเก็บในตัวแปรชื่อโบนัสนะครับ จากทุกเงื่อนไขทุกกรณีนะครับ เราก็จะได้ค่าโบนัสมาแล้ว นะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ค่าโบนัสออกมานะครับ เป็นอันจบการทำงานนะครับ อ๋อ แต่เนื่องจากว่าเขาอยากได้ รายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องต่อด้วยว่า เราจะไม่ใช่พิมพ์โบนัสและเราจะต้องเป็นพิมพ์ sales บวกโบนัสนะครับ เพราะเพราะว่ารายได้ก็คือยอดขายบวกด้วยโบนัสนะครับ เป็นอันจบการทำงานครับ